การจัดการแผ่นงาน การเลือก Worksheet หรือแผ่นงาน คลิกมายัง Worksheet ที่ต้องการ หากต้องการหลายแผ่นที่ติดต่อกัน ให้กด Shift หรือหากต้องการแบบไม่ติดต่อกันให้กด Ctrl ค้างไว้ หรือหากต้องการทั้งหมด ให้คลิกขวา กดเลือกแผ่นงานทั้งหมด การเพิ่มชีตหรือการเพิ่มแผ่นงาน วิธีที่ หนึ่ง ให้คลิกมายังหน้าแรก กดที่แทรก กดแทรก Worksheet หรือ วิธีที่ สอง กดคลิกขวาที่ชีต คลิกแทรก และกดตกลง วิธีที่ สาม คลิกที่สัญลักษณ์บวก เพิ่มแผ่นงานใหม่ การเปลี่ยนชื่อแท็บชีต คลิกมาที่หน้าแรก คลิกที่รูปแบบ มายังการจัดการแผ่นงาน เลือกเปลี่ยนชื่อแผ่นงาน วิธีที่ สอง คลิกขวา คลิกเปลี่ยนชื่อ วิธีที่ สาม ดับเบิลคลิกที่แท็บชีต และกดการลบแผ่นงาน ให้มายังหน้าแรก คลิกที่ลบ กดลบแผ่นงาน หรือ คลิกขวาที่แถบชีต คลิกลบ การกำหนดสีให้กับแท็บชีต คลิกขวาที่แท็บชีต กดที่สีแท็บ เลือกสีที่ต้องการ สีก็จะเปลี่ยนดังนี้